สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการติดตั้ง Wi-Fi Switch Meter ครับ ซึ่งเจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นทั้งเบรกเกอร์และก็มอนิเตอร์การใช้ไฟของเราในตัวครับ เราสามารถควบคุมการใช้งานผ่าน Wi-Fi ครับ ในส่วนนี้นะครับเป็น block diagram ของ Main Breaker หรือว่า Main Consumer Unit ของเราครับ ซึ่งใช้ตามบ้านทั่วไปหรือว่าคอนโดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี้เป็นตัวอย่างที่บ้านผมนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว Consumer Unit นั้นประกอบไปด้วยตัว Main Breaker ตัวใหญ่แล้วก็ Breaker ย่อยอีกหลาย ๆ ตัวครับ จะมีช่องว่างที่ไม่ได้ใช้อยู่ตรงส่วนนี้ครับ เมื่อเปิดฝาครอบตู้ Consumer ออกมานะครับ ข้างในตู้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งยังมีที่ว่างเหลือพอสำหรับใส่ Wi-Fi Smart Meter ครับ โดยผมจะทำการเลื่อนตัวเบรกเกอร์ย่อยออกมาทางขวามือครับ จะได้ติดตั้งตัว Wi-Fi Smart Meter ถัดออกมาจากตัว Main Breaker ครับ ตัวนี้คือตัว Wi-Fi Smart Meter ครับ ผมจะติดตั้งในตำแหน่งนี้ครับ มาเทียบดูในช่องว่างจะเห็นได้ว่าสามารถลงได้พอดีครับ การต่อ Wi-Fi Smart Meter ตามความคิดของผมน่าจะต่อได้ประมาณ สอง แบบครับ แบบที่ หนึ่ง นะครับ ติดตั้งถัดมาจากตัว Main Breaker ครับ แต่ว่าข้อเสียของการติดตั้งแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเผลอ off Breaker ผ่านแอปทำให้เราสูญเสียการควบคุมตัว Wi-Fi Breaker ครับ เนื่องจากว่าไฟจะดับทั้งบ้านครับทำให้ตัว Wi-Fi Router ดับไปด้วยครับ การต่อแบบที่ สอง นะครับ เราจะเหลือเบรกเกอร์ย่อยสำหรับ Wi-Fi Router หนึ่ง ตัวครับทำให้เมื่อเวลาเราเผลอกด off Wi-Fi Smart Meter ผ่านแอป ตัว Wi-Fi Router ไม่ได้ดับไปด้วยทำให้เราสามารถสั่ง on ตัว Wi-Fi Smart Meter ได้ครับสำหรับผมนะครับ ผมเลือกใช้แบบที่ หนึ่ง ครับ ซึ่งผมแก้ปัญหาด้วยการต่อ ยู พี เอส เข้ากับตัว Wi-Fi Router ครับ ซึ่งเมื่อเวลาเราเผลอกดสั่งปิดตัว Wi-Fi Smart Meter ตัว Wi-Fi Router ก็ไม่ได้ดับไปด้วยครับ ข้อสังเกตนะครับ Input ของตัว Wi-Fi Smart Meter จะอยู่ด้านบนนะครับทำให้ผมต้องลากสายไลน์กับ neutral จาก Main Breaker ขึ้นข้างบนด้วยครับ โดยผมจะลากสายไฟขึ้นไปด้านบนในลักษณะนี้นะครับ ก่อนอื่นเพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้ท่านใช้ไขควงเช็คไฟทำการตรวจเช็คตำแหน่งของไลน์กับ neutral ให้ชัวร์ก่อนนะครับ ถ้าหลอดไฟที่ไขควงเช็คไฟติดนะครับ แสดงว่าตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งไลน์นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านทำการ off main breaker ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งสิ่งต่างๆเข้าไปครับ และเพื่อความชัวร์นะครับ ให้ท่านใช้ไขควงเช็คไฟเช็คดูอีกรอบครับ เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีกระแสไฟรั่วมาณตำแหน่งนี้ครับ ส่วนที่ว่างตรงนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่ผมจะทำการติดตั้ง Wi-Fi Smart Meter ลงไปครับ นี่คือหน้าตาของ Wi-Fi Smart Meter เมื่อทำการยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราทำการยึด Wi-Fi Smart Meter เข้ากับแท่นยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่ม wiring สายกันเลยครับ หลังจาก wiring สายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีสายไฟเบอร์ หก นะครับ ผมก็เลยใช้สายไฟเบอร์ สองจุดห้า จำนวน สาม เส้นมาพันเข้าด้วยกันครับ เสร็จแล้วทำการ on main breaker เพื่อทดสอบครับ ตอนนี้ไฟได้จ่ายให้กับตัว Wi-Fi Smart Meter แล้วครับ ตัว Wi-Fi Smart Meter ก็เป็น Auto On อยู่แล้วครับ ทำให้ไฟจ่ายให้ทั้งบ้านแล้วครับ ท่านจะเห็นได้ว่าตอนนี้ไฟ แอล อี ดี ที่ Wi-Fi Smart Meter กระพริบอยู่นะครับ แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ได้ Connect เข้ากับตัว Wi-Fi Router ครับ ให้รอสักประมาณไม่เกิน หนึ่ง นาทีครับ ถ้าไฟ แอล อี ดี ที่ Wi-Fi Smart Meter ติดค้าง แสดงว่า Connect Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Router และสเปคของ Wi-Fi Smart Meter นะครับ ให้ท่านคลิกที่มุมขวาด้านบนเพื่อรับชมนะครับ เนื่องจากฝาปิดด้านหน้าของตู้ Main Consumer Unit ช่องว่างยังไม่พอครับ ผมจะใช้เลื่อยเพื่อตัดให้พอดีกับตัวเบรกเกอร์ทั้งหมดครับ ซึ่งเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปเรามาเริ่มทำการปิดฝา cover ของตู้ Main Consumer Unit กันครับ โดยใช้น็อตล็อกทั้งสองข้างครับ หลังจากทำการยึดน็อตเพื่อล็อก cover ด้านหน้าของตู้ Main Consumer Unit ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ต่อไปผมจะลองเปิดแอร์เพื่อทดสอบปริมาณการใช้ไฟครับ นี่คือข้อมูลการใช้ไฟแบบเรียลไทม์ที่ Wi-Fi Smart Meter แสดงออกมาครับ ผมจะลองเปิดพัดลมอีกตัวครับ ต่อไปเรามาลองตรวจสอบการใช้ไฟผ่านแอป โดยการเปิดแอป Smart Life ขึ้นมาครับ ซึ่งหน้าตาของตัวมอนิเตอร์การใช้ไฟก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ ส่วนข้อมูลจะตรงกับมิเตอร์ของการไฟฟ้าหรือไม่นั้น ต้องลองทดสอบกันดูครับ แต่ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันครับ มาดูเป็น guideline ได้ครับ ส่วนนี้เป็นข้อมูลการใช้ไฟ สี่ วัน หลังจากที่ผมทำการติดตั้ง Wi-Fi Smart Meter ลงไปแล้วครับ ครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอในคลิปนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ